นี้เลยครับ ลักษณะแล้วไม้อะท่อนใหญ่ โอ้ มีแมลง มีแมลงด้วย โอ้ สูงมากเลยครับ ว้าว ไร่นี้ก็ไม่เอามาทำฟากนะครับ เพราะว่าจะได้ใช้ไม้ซับ เอาละครับผม วันนี้เราเจอกระท่อมหลังนี้อีกแล้วครับผม ก็ขอสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้เรามาเจอกระท่อมหลังนี้กันครับ โอ้ กระท่อมหลังนี้น่าจะลงทุนอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าประมาณเท่าไหร่ น่าจะลงทุนอยู่ แต่ทำออกมาแล้ว คือกระทัดรัดหลังเล็กเนาะ แต่มั่นคงมากเลยครับ กระท่อมหลังนี้ ว้าว โอ้ สวย วิวก็สวยเลยครับ วิวก็สวยด้วย เอาละครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปชมกระท่อมหลังนี้กันนะครับ ฝากกดติดตามและกดรูปกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม เอาละครับผม ไป เราไปชมกระท่อมหลังนี้กันครับ ไป ว้าว กระท่อมหลังนี้ วิวสวยเหมือนกันครับผม วิวสวยเหมือนกัน โอ้ ไป เราไปชมดูกระท่อมหลังนี้กันครับ กระท่อมหลังนี้ดูแล้วคือว่าคือมั่นคงมากเลยครับ คือลักษณะดูก็ใช้เสาปูนครับผม เสาปูนทั้งหมดอยู่หกเสา ว้าว แล้วก็ทำเป็นทรงจั่ว ทรงจั่ว มุงด้วยหลังคาสังกะสีเลยครับ ว้าว ประมาณนี้เลยครับ โอ้ กระท่อมหลังนี้เป็นกระท่อมใหม่อยู่นะครับ ดูลักษณะแล้วเป็นกระท่อมใหม่ทำด้วยโครงไม้ โอ้ คือ เห็นว่าหลังเล็ก เห็นว่าหลังเล็กๆนะครับ แต่ดูมั่นคงมากเลยครับ ใช้เสาปูนอยู่หกเสา แล้วก็จะเป็นไม้เครื่องอีก ว้าว แข็งแรงมั่นคงเหมือนกันครับผม คือลักษณะแล้วไม้อะท่อนใหญ่เหมือนกันครับผม โอ้ มีแมลงหวี่อีกแล้วครับ <laughs> มีแมลงหวี่ โอ้ <laughs> น่าจะเห็นอยู่ เห็นอยู่ มีแมลงหวี่อยู่ด้วยครับผม ว้าว คือกระท่อมหลังนี้มั่นคงมากเลยครับ ดูมั่นคงดีครับผม โอ้ ไม้เครื่องหนาแน่นมากเลยครับผม เอาละครับ มาดู โอ้ อยู่ตรงนี้เห็นวิวสวยเลยครับผม เห็นวิวสวยเลยถ้าอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ สวยมากเลยครับผม ว้าว ไร่นี้ก็จะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เรามาดูกันครับ ว่าพื้นปูด้วยไม้ฟากครับผม เป็นไม้ซางไม้ฟาก โอ้ คือสังเกตได้เลยครับผม คือเจ้าของน่าจะทำแบบ คืออะไรอะ คือมั่นคงมากที่สุดนะครับ คือสังเกตจากฟากครับ สังเกตจากฟากจะมีข้อเยอะมากเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะอดทน โอ้ มีข้อเยอะนะครับ ยกเว้นอันนี้ครับผม ยกเว้นแผ่นนี้ คือจะมีอยู่หกแผ่นครับ โอ้ อันนี้ก็ถี่มากเลยครับ คือตาถี่มากเลย อันนี้ก็ถี่มากเลย โอ้ อันนี้ถี่มากเลยครับผม ว้าว สวยมากเลยครับผม โอ้ เป็นไม้ฟากที่สวยมากเลยครับ คือไม่เคยเห็นเลยครับ คือบางคนน่ะ ถ้าเห็นแบบนี้อะ ก็ไม่เอามาทำฟากแล้วครับ เพราะว่าจะได้ใช้ไม้ซับ ซับเยอะเหลือเกินครับ ซับมาก คือว่าจะมีตาไม้ มีบ้องเนาะ มีบ้องไม้เยอะเลยครับ โอ้ ยาวๆเลยครับ ส่วนมากผมคิดว่าน่าจะไม่มีคนเอานะครับ ถ้าไม้แบบนี้ โอ้ สวยไปอีกแบบครับผม โอ้ อยากเห็นตอนมันดิบเนาะครับเนาะ อยากเห็นตอนแบบตัดมาใหม่ๆ น่าจะสวยกว่านี้ครับผม โอ้ แปลกมากเหมือนกันครับ ว้าว สวยเหมือนกันครับ โอ้ มีแมลงหวี่เยอะเลยครับ มีแมลงหวี่เยอะเลย โอ้ โอ้ กระท่อมหลังนี้แข็งแรงมากเลยครับผม คือความคิดของคนปลูกกระท่อมหลังเนี้ยคือน่าจะสุดยอดครับ คือทำมั่นคงไว้แต่ไม่กว้างเท่าไหร่ครับผม พอนั่งได้อยู่ เป็น 10 เหมือนกันครับผม ว้าว แต่ที่ติดใจคือไม้ฟากของกระท่อมหลังนี้ครับ คือ โอ้ สวยเลยครับผม คือสวยเลยอะ โอ้ คือถ้าตอนดิบๆ นะ น่าจะสวยกว่านี้ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด เรามาชมดูรอบๆ ของกระท่อมหลังนี้กันครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม โอ้ ดูหลังอาจจะเล็ก แต่ความมั่นคงนี่สุดยอดเลยครับ มั่นคงแข็งแรงมากเลย แล้วก็มีที่ชมวิวสวยๆ เลยครับผม มีที่ชมวิวสวยๆ เลย ว้าว กระท่อมหลังนี้สวยเหมือนกันครับ มั่นคงมากเลย โอ้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็วิวของกระท่อมหลังนี้ก็สวยเหมือนกันครับ เห็นหน้าผาที่เราเคยไปถ่ายตรงนู้นเหมือนกันครับผม ว้าว สวยเลยครับ สวย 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 ไร่นี้ก็ปลูกข้าวโพดครับ ข้าวโพด โอ้ เห็นเป็นแนวแล้วครับผม ข้าวโพดโตแล้ว ทุกครั้งไปถ่ายข้าวโพดยังไม่โตเลยครับ ว้าว สวยเหมือนกันครับ ข้าวโพดก็สวยเหมือนกันครับผม โอ้ ข้าวโพดก็สวย วิวก็สวย อ๋อ สวยครับ สวย โอ้ มีที่ชั้นอยู่ครับ มีชั้นอยู่ กระท่อมหลังนี้มีชั้นวางของด้วยครับ โอ้ ทำเป็นที่วางของด้วยครับ ตรงนี้เลยครับผม ว้าว สวยเหมือนกันครับ โอ้ มีถ้วยชามด้วยครับผม ว้าว สวยเลยครับ มีที่ชั้นวางด้วย โอ้โห กระท่อมหลังนี้วิวสวยมากเลยครับ ถ้าเรามองออกไปนะ โอ้ มั่นคงแข็งแรง ถึงจะเล็กแต่ดูแล้วแข็งแรงมากนะครับ พายุน่าจะเอาไม่ลงเหมือนกัน เพราะว่าพายุแถวนี้จะไม่ค่อยเท่าไหร่เหมือนกันครับผม แต่ก็เท่าไหร่อยู่นะถ้ามา <laughs> โอ้ วิวสวยเลยครับผม เรามองออกไปจะเห็นหน้าผาเลยครับ โอ้ สวย สวยนะครับผม โอ้ ลมเย็นสบายแล้วครับ กระท่อมหลังนี้ เอาละครับทุกคนครับ พาชมกระท่อมหลังนี้เป็นไงบ้างกันครับผม คือกระท่อมหลังเนี้ยคือเหมือนจะเล็กนะครับ แต่มีความมั่นคงอยู่หนาแน่นมาก คือที่ประทับใจสุดๆ ก็จะเป็นโครงสร้างของไม้ แล้วก็ฟากที่ เพราะว่ามันได้ซับเยอะเนาะ <laughs> แต่กระท่อมหลังนี้คือดูแล้วยังไงก็ตั้งแต่ฐานข้างบน ตั้งแต่แล้วก็มาฐานด้านล่างอ่ะ คือหนาแน่นมากเลยครับผม แล้วก็มีวิวที่สวย สวยงามมากครับผม จะเห็นดอยภูเขา เห็นหน้าผา สวยงามมากครับผม แล้วก็เย็นๆ เอาละครับผม กระท่อมหลังนี้ สุดยอดมากเลยครับ ยกนิ้วให้เลยครับ กระท่อมหลังนี้ เอาละครับ คลิปนี้ก็ผมก็ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กับช่องน้องน้ำตาลสวัสดีครับด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ โอ้ สวยครับ วิวสวยมากเลย วิวสวยมากเลย